สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กันกับตัว Printer บราเทอร์ ดี ซี พี t สี่ สอง ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับตระกูล บราเทอร์ รุ่นพวกนี้เนาะเป็นแท้งโรงงานนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่า ถ้าต้องการที่จะ clean หัวพิมพ์นะครับหรือว่าล้างหัวพิมพ์โดยที่ไม่ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับมีวิธีการกดยังไงบ้างนะครับ กดง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอปกติของตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม stop แล้วก็ copy shortcut นะครับ กดพร้อมกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ ให้เข้าสู่ในเอ่อ maintenance mode ของตัวเครื่องนะครับ กดแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยมือนะครับ จะสังเกตเห็นไฟนะครับที่ปุ่มหยดน้ำหมึกนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดปุ่ม Mono Copy กับ Color Copy ค้างไว้นะครับ กด สอง อันพร้อมกันค้างไว้ จนกว่าไฟอ่า power หรือว่าไฟ stop ตัวนี้กระพริบนะครับ แล้วก็ปล่อยมือแค่นั้นเองนะครับ กดเลยนะครับ กดแช่ค้างไว้นะครับ หรือประมาณสักหกถึงเจ็ด วินาทีเนาะเดี๋ยวไฟ power จะกระพริบนะครับอ่าหลังจากนั้นเราปล่อยมือ อันนี้จะเป็นการ clean นะครับในส่วนของหัวพิมพ์นะครับ อาจจะทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีแล้วลองมา test งานดูนะครับ ในส่วนของตัว clean นะครับ มี step การทำงานประมาณนี้นะครับผม